สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงนะฮะ แพลตฟอร์มตัวหนึ่งนะครับ ก็คือ IQ Option นะครับ IQ Option เป็นแพลตฟอร์มตัวหนึ่งนะ ไว้สำหรับการ เทรดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Forex นะฮะ เป็นคู่เงินสกุลต่างๆนะ Binary Option นะครับ เป็นสกุลเงินดิจิตอลนะครับ แล้วก็ในยังรวมถึง ในส่วนของ สินค้าโภคภัณฑ์พวกทองคำน้ำมันต่างๆนะครับ แล้วก็หุ้นต่างๆนะครับ นะฮะตามนี้เลยนะครับ เราจะมาพูดถึงตัวแรกนะฮะตัวแรกจะเป็นในส่วนของ Option นะครับ ก็คือการเทรดคู่เงินนะครับ แต่ให้จบภายในแท่งนั้นๆ หรือเวลานั้นๆ ที่เรากำหนดนะครับ นะฮะจะยกตัวอย่างก็คือประมาณนี้นะครับ นะฮะ ใส่ตัวเงินมูลค่าการเทรดเข้าไปนะครับ สมมุติอันนี้ผมเล่นที่ time frame 1 นาที นะครับ หมายความว่าแท่งละ1นาทีนะฮะสมมติเรากดซื้อจากตรงนี้ณจุดนี้นะครับ เรากดซื้อไปจุดนี้นะครับ ถ้า ราคานะครับปิด ในแท่งนี้เหนือกว่าจุดที่เราซื้อนั่นคือเรากำไรนะครับ นี่คือในการเทรดในส่วนของ binary นะครับ option เองนะครับ ต่อมาก็คือในส่วนของ forex นะฮะเราสามารถนะครับกดซื้อทั้งขึ้นทั้งลงได้นะฮะเหมือนใน MT4 นะครับ แต่ในที่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะเราจะไม่ลงเป็นหลอตนะครับ เราลงเป็นจำนวนเงินในการเทรดต่อครั้งนะครับ สามารถนะครับสั่งปิดกำไรได้นะครับ เมื่อกำไรที่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ นะฮะถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ หรือ มูลค่าตามตัวเงินนะครับ เช่น เรายอมขาดทุนได้ที่1เท่า ขาดทุนได้ที่1เท่านะฮะแต่เราเอากำไรที่2เท่า ของเงินทุนแบบนี้ครับ แบบนี้เลยนะครับ ลักษณะแบบนี้เลย นะครับ หรือ ต่อมานะครับจะเป็นในส่วนของสกุลเงินดิจิตอลต่างๆนะ Bitcoin Ethereum Doge มีหมดนะครับ จะบอกว่าใน IQ สามารถเทรดได้หมดเลยนะฮะถ้าในบิตเนี่ยฮะจะบอกได้เลยว่าเหมือน Binance นะครับ คือซื้อได้ทั้งขึ้นและลงนะครับ ซื้อได้ทั้งขึ้นทั้งลงนะครับ นะฮะ สมมุติว่าเราจะซื้อเราตั้งไว้ปิดขาดทุนที่ราคาที่เท่าไหร่ ราคาที่เท่าไหร่ เราจะปิดกำไรที่เท่าไหร่นะครับ สมมุติในตัวอย่างผมต้องการซื้อที่ตรงนี้นะครับ ซื้อที่จุดนี้ นะครับ แต่ผมตั้งเป้าไว้ยอมขาดทุนที่จุดนี้ นะครับ แล้วก็ตั้งกำไรไว้ที่จุดนี้ เราสามารถตั้งตามราคาสินทรัพย์ได้เลยครับ มี trailing stop ให้ใช้นะครับ รักษาการเปิดตำแหน่งให้ได้นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ก็ในเรื่องคู่นะฮะ มีให้เลือกเยอะแยะเลยนะครับ ในสกุลเงินดิจิตอล นะครับ ทองคำครับ พูดถึงเรื่องทองคำบ้างนะครับ ทองคำน้ำมันนะครับ เงินนะครับ เหมือนกันนะฮะจะหลักการเดียวนะครับ หลักการเดียวกันครับ คือซื้อได้ทั้งขาขึ้นและขาลงนะครับ ตรงนี้บอกเลยนะฮะสามารถทำกำไรได้ในทุกๆตลาดนะครับกับ IQ Option นะฮะ เปิด 24 ชั่วโมงกันเลยนะฮะ ทางด้านการเทรด Binary นะครับ มีเสาร์อาทิตย์ด้วยนะฮะ จะเป็นตลาด OTC นะครับ ใครสนใจก็ผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับ สามารถมาทำกำไรกับเราได้เลยนะฮะ นะครับผม สวัสดีครับ